สวัสดีครับ ย้อนกลับไปคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้สร้างระบบรดน้ำต้นไม้นะครับที่บ้านของเราเนี่ยด้วยท่อ PE กับท่อไมโครนะครับซึ่งมันก็ช่วยให้เรานะครับผมไม่ต้องลากสายยางนะครับในการรดน้ำเนี่ยไปตามจุดต่างๆของต้นไม้ที่เรามีเพียงแค่ทำการเปิดแล้วก็ปิดก๊อกน้ำนะครับผมตามเวลาที่เราเนี่ยอยากจะรดนะครับส่วนวิธีโดยละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว i เอาไว้ให้ด้านข้างนะครับก็สามารถไปดูจากคลิปนั้นก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะพัฒนานะครับหรือว่าอัปเกรดระบบนะของเราเนี่ยให้มันอัตโนมัติมากขึ้นด้วยเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติตัวนี้ครับอยากรู้ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ก็จะตัวระบบท่อ PE นะครับหรือว่าท่อส่งน้ำเนี่ยที่เราเดินเอาไว้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับนี่เราก็คือเราเดินเนี่ยตามขอบบ้านนะครับแล้วก็ เจาะท่อนะครับผมเจาะท่อเนี่ย ทำเจาะท่อแล้วก็ต่อสายไมโครนะครับทำเป็นระบบรดน้ำแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยตอนที่เราเปิดระบบนะครับเราก็แค่ไป เปิดก๊อกนะครับให้น้ำนะครับผมมันไหลเข้าสู่ระบบนะครับแล้วมันก็จะเป็นการรดน้ำให้เรานะครับแทนที่เราจะต้อง ถือสายยางแบบเดิมๆเนี่ยไปรดน้ำนะครับคือของเดิมเนี่ยต้องถือสายยางแบบนี้เนี่ยไปรดน้ำตามจุดต่างๆนะครับรอบบ้านนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นระบบรดน้ำแบบนี้กันนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยไหนๆเราก็เดินท่อมาแล้วนะครับผมเราก็ เพิ่มเจ้าตัวเปิดปิดจ่ายน้ำนะครับผมเพื่อควบคุมระบบน้ำ เพื่อให้เป็นระบบ automate เนี่ยเต็มรูปแบบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเนี่ยระบบเดิมกันนะครับผมที่เราเดินท่อเอาไว้นะครับให้เป็นระบบอัตโนมัติครับตามที่เราตั้งใจ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตระบบกันนะครับจากของเดิมเนี่ยที่เป็นระบบ manual ยังใช้แบบต้องมาโยกเองอยู่นะครับเป็นระบบ auto โดยใช้เจ้าตัวนี้มาช่วยกันนะครับ ก็แค่ เปลี่ยนถอดอันเดิมออกนะครับผมจะถอดระบบเดิมออก แล้วก็ เสียบระบบใหม่เข้าไปแทนนะครับระบบเดิมของเรา นะครับนี่ก็เป็นก๊อกสนามอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บนะครับ แล้วก็ วัดขนาดนะครับเตรียมตัด ก็วัดนะครับก็คิดว่าเราเนี่ยต้องตัดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวมาตัดใหม่ โอเค โอเคครับ ที่เหลือก็ลองเปิดน้ำดูฟืบ ว่าน้ำรันได้หรือเปล่านะครับ ว่ามีน้ำหยดหรือเปล่านะครับ ตามตัวพวกนี้นะครับ เพื่อป้องกันระบบในอนาคตนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test manual กันนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมเซตค่าไว้ต่างๆไว้หมดแล้วนะครับ 10 นาทีปุ๊บเริ่ม อันนี้ก็จะนับถอยหลังไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะนับเวลาขึ้นไปนะครับ จนครบ 10 นาทีนะครับ นะครับ ก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ อย่างตอนนี้เนี่ยก็ 35 วิไปแล้วนะครับ โดยประมาณนะ ก็ดูว่ามีน้ำรั่วหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีน้ำ leak ออกมาเนี่ยก็ถือว่าระบบเราเนี่ยโอเคแล้ว โอเคครับ นี่เราก็ติดระบบเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นระบบน้ำประปาของบ้านผมนะครับ ก็คือเป็นน้ำประปาที่ไม่ผ่านน้ำปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตั้งเวลาไว้สักประมาณ 10 นาทีนะครับ เพื่อให้เวลารดน้ำเนี่ยมันเยอะนิดหนึ่ง เนื่องจากแรงดันของน้ำประปาเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับตรงนี้ ก็โอเคครับ เราก็ติดระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆนะครับควรจะต้องดูก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับผมของเจ้าตัวเครื่องนะครับ ขยันหมั่นไปดูนะครับ สักสัปดาห์ละ1ครั้งก็ได้นะครับ เผื่อบางครั้งเนี่ยแบตเตอรี่มันหมดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวต้นไม้ของท่านเนี่ยมันจะไม่ได้รับการรดน้ำนะครับ ส่วนข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าตัวระบบที่ผมทำเนี่ยใช้แรงดันจากน้ำประปานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงดันของน้ำประปาในแต่ละช่วงเวลานะครับ อาจจะแรงไม่เท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือว่า ตั้งเวลาเนี่ยให้เครื่องรดน้ำเนี่ยอัตโนมัติเนี่ยทำงานในชั่วโมงการทำงานที่ถี่ขึ้นครับ ผมก็ปรับเปลี่ยนเป็นให้ทำงานเนี่ยทุกๆ 6 ชั่วโมงครับรอบในการทำงานของเครื่องเนี่ยมันก็จะถี่ขึ้นนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย limit ตัวนี้เนี่ยของเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือมันตั้ง sequence ได้แค่ 1 ครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่า พอเราตั้งทุกๆ 6 โมง พอเราตั้งเนี่ยทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับ สมมุติเรารดตอน 6 โมงเช้านะครับ เที่ยงก็จะทำงานนะครับ6 โมงเย็นก็จะทำงาน แล้วอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะทำงานตอนเที่ยงคืนครับ ก็คือระบบน้ำเนี่ยมัน feed ให้ทั้งวันตามที่เวลาที่เราตั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องรุ่นอื่นนะครับ ก็อาจสามารถที่จะตั้งเวลาในการรดน้ำได้หลายช่วงนะครับ อาจจะเช่นตั้ง 6 โมงเช้าเที่ยงแล้ว 6 โมงเย็นแค่ 3 รอบนะครับ ไม่ต้องตั้งเนี่ยเป็น interval ทุกๆ 6 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแบบเจ้าตัวเครื่องรุ่นนี้ครับ ก็รุ่นที่เป็นแบบนั้นนะครับ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นตามฟังก์ชันที่เขามีนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ